Back from the dead.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกผม baba team นะครับ
<coughs>
เป็นการอัดคลิปครั้งแรกอ้าว
<laughs>
เฮ้ย ไม่รอกันเลย
เอาก็บอกแล้วว่าจะกดแล้วนะ
โอ้เด็กเลย ฉันมีซองไหมอยากเล่นซองอะ
เอาอัดก็มีไม่ใช่เหรอวะ
แต่อยากได้การนี้เลยไง
โอ้เด็ก มา
<laughs>
อัดได้ปืนอะไรอะ
อาร์คไง
เออแฟงจ๋า
วันนี้มันใครเนี่ย
เด็กแม่งหลุดเหรอ่ะ
<laughs>
มันโยนระเบิดมาโฟระเบิดรอเล่น
เฮ้ยอัดตอนนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ก็จะมาเกรียนคนกัน <laughs> เจอละ
อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเว้ย เดี๋ยวแม่ง แพ้อีก โอ้ยกระตุก มันอยู่ไหนวะ
เออไม่ได้เล่นมีดเฉาะเลย
อ้าย มันอยู่ไหน
อยู่ อยู่ห้องบัญชาการ
ไหนมาเพื่อจะ
มันอยู่ไหนไม่พอ
ไม่ไม่ได้เล่นเอามีด
มีดไปฉอมัน
เพื่อนยังเข้าไม่ได้สักที
แฟงเอามีดไปเฉาะไม่ได้มันใช้อาร์ตรงนั้นแหละเข้าไปเลย มันอยู่ตรงบันไดอะแฟงมันอยู่ตรงบันได
อ้า <laughs> โอ้ย
เอาไปบอกรักเธอ
เดยวใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งร้อง
ทำไมเน็ตมันกากอย่างนี้ ผมรู้สึกไม่ค่อยจะดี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 รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
ร้องเพลงได้เท่เก่งมากเลยเลย
แต่อยากจะให้เน็ตขึ้นมา
ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครเขาอยากฟังเลย
เผื่อคนดู
นี่คือความจริงอยู่เนาะ
จะ
เงาะอ่อมๆก็อ่อมๆอยู่ไหนอยู่ไหนวะเอามาให้ทิ้งทั้งตัวดิ
อุ้ยแม่งยิงไม่โดนเลยว่ะ มันไหนแล้ววะ เนี่ยไก่ของแค่เนี้ยสบายสบายน่ะ
โอ้ยไม่เก่งเลย
โด โดเอ้ย
มีคนเข้ามาด้วยวะ
เออมีคนเข้ามาอีกคน
ใช่เหรอ
วายนี่นี่อันนี้คือมาเกียน
นี่
โอ้มีแต่ยศ
คน
นี่
มีแต่ยศตอบโจทย์ว่ะ
ดู ดูปืนเพื่อนเพิ่งซื้อมา
ไม่อยากดูอ่ะ sorry
เป็นปืนแบบสมัยสงคราม
เอาเว้ย เจอคนแล้วเว้ย
พ่อแม่พ่อตาย
โอ้โหมันลาดกันนี่หว่าเดเด
วัด
เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะ ปืนที่เพื่อน
ปืนนี้ไง
ปืนที่เพื่อนเคยอยากเล่นนี่หว่า
มันแทงได้เว้ย
ใช่เหรอ แทงได้ด้วยเหรอ
เออแทงได้
เออ
โอ้ความรู้ใหม่
กดอะไรวะ กดไงวะ ก็ลืมแทง
อ้าว
อ๋อ นี่ไง
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไหมเราบีเอ้ยบีบี
เอา อ่ะเดี๋ยวมีดไปฉอมันดิ
ไม่ต้องแล้ว
คนเล่นสองคนเล่นสอง เราเล่นสไนบ้าง ดูดูดู
โอ้โห เน็ตเพื่อน
นี่
ดู
เหลืองเลยว่ะ เหลือง
เน็ตเพื่อน เออเน็ตเพื่อนดีเว้ยวันเนี้ย
เลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ตายไปหนึ่งตัว
เสียงอัดคำแบบ จังหน้าอนาถเลยใช่ไหม
ไปดูบีดีกว่า
เฮ้ย มาวางทำไม
ใครวางบ้าบอคอละครั้ง
เจอแล้วอ่ะตายแล้วหนึ่ง
อ้าว นี่เพื่อนนี่เพื่อนเข้ามานี่เพื่อน
ตายสองแฟงมาตายแล้วสองแล้ว
ไม่ก็เพื่อนเออเออขอโทษเออ
อยู่ไหนตัววะ
แรงหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยเนี่ยจะละ
ไปดูบีให้อ่ะอ่ะอยู่บีแล้วเหรอ ไม่
ป๊อกอยู่อัด
อะไรอะไรสไนด์มันยิงแล้วเดียวตาย
อัดจำไว้เลย ทำไมมัน คนเข้ามาน้อยมากเลยอะ
มันอันนี้คือมันให้เราลุมนะเนี่ย
เออทำไมตอนโอ้โหดูยศฝั่งนู้นดิยังตอบโจทย์เลย
กะโหลก
ว่าเราไปเกรียนเขานะฮะ
อ่า
โอ้แฟงมันขึ้นมาบน
ลาช็อตเกมมิ่ง
เอ้ยเดย์ไปไหนมันอยู่นี่
ไอตัวไม่หายเอ้า
นั่นไง ตาย
อีกตัวนึง
อยู่หลัง
อ่าหัวแตกเกมมิ่ง
โดนหลอยเลยเนี่ยโอ้ยแฟงไม่ช่วยมันเลย
ก็ปัญหามันไม่เจอเพื่อนดูว่ามันเดินไปข้างหน้าแล้ว
ทำไม ทำไมคิวกันอยู่สองคนอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมคิวกันอยู่สองคนอ่ะ
ก็เดย์เดินไปไหนเราเดินไปลงบีทางมันทำไมเราโอ้ยโง่หรือโง่ก็ได้วะเนี่ย
โอ้เออ
เอ้าเพื่อนกำลังจะขึ้นเลยแฟรงค์ถามเพื่อนทำไม อยู่ตรงไหน โอจะเบเบ
เพื่อนนำบ้านของเพื่อนเราเนี่ยเมื่อกี้
โอ
โอ้เดย์ล้านว่ะ ก็ทิ้งไปนัดหนึ่งเลยนะ
เอ้า เมื่อกี้มันเห็น
ก็ทิ้งโดนขานไปนัดหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
มันวิ่งเร็วมาก อืมก็ลงบีก่อนแล้วกัน
อีกตัวหนึ่งเพื่อนยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้ อ๋อเจอละ
เดี๋ยวเรา
ไหนวะเฮ้ยเพื่อนเจอแล้ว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 
เดี๋ยว
เอ้าค้าง
โอ้ย อ้าวขึ้นไม่ได้
ค้างอ้าวหายค้างแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเห็นมันอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงอ่ะ อาจจะอ่ะ
เฮ้ยใครมันทำเพื่อนข่าววะ
ไม่ นั่นแหละ
มันอยู่ตรงไหน อ้าวกำลังจะยิงเลย
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้
และคือ
เมื่อกี้ทำไมเพื่อนค้างวะ
คือแบบผ่านหน้า
เอ้ยเล่นเควันดีไหมกระโดดน้ำตัวตายแล้ว
เอาดิเอาดิแล้ว
เออ
ก็เล่น
แต่แล้วแต่
เออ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 ครับเป็น
เควัน กระโดดน้ำเปลี่ยนเป็นเควันก่อน
ตอนนี้เพื่อนค้างอ่ะ เมื่อกี้ค้างแพ้ไก่เลยวะ
เปลี่ยนเป็นเควันก่อน
เควันเควัน
ค้างไปไหนเรากระโดดกระโดดลงน้ำ
ไม่เอา
เอาก็เผื่อเราชนะไง
โดนคนเดียวดิ ไม่เอาอะ มันไม่หรอกอะ
นี่เรา เอ้ยเดย์ทำไมเดย์ถือปืนได้เทมากเลย
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
เอ้ยแฟงเอ้ยโอเคหายไปละ ราคา
อ่ะอีกตัวนึงอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
กิจจะได้เปรมเกมจะได้ปิด
ไม่เราจะไม่ปิดเร็วขนาดนี้ปิดดิ
ใครผวนได้เป็นเดี๋ยวผวนให้นะ <laughs> เอ้ยนั่นไงประเทศไปแล้วใช่หรือเปล่า
จบเร็วไม่ดีนะ
ไม่ใช่วะ
แค่ เป็นเดาได้ใกล้เคียงกับมันมาก
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไอเดโดนไอเดโดน
แป้ง โดนเหรอ
<laughs> ไอเดโดน
โอ
ตรงไหน้
ย
อ่ะ
<laughs>
อย่ามาหลอกกันอย่างนี้สิ
พูดว่าบอลจะโดนเลย <laughs> มันก็ว่างเลยมันเดินวนไปวนมา
จริงเหรอ
เออ
โอ้
มันอยู่
อยู่กัน
ตานี้
ตรงแถว
คนละทิศกันเลยเนี่ยมันอยู่กับแฟนกับมันอยู่
ก็ ไม่มันอยู่ไหน
อืมไอเดย์เริ่มเข้าใกล้ไอเดย์เริ่มเข้าใกล้ไอพีเริ่มเข้าใกล้แล้ว
หาแม่งไม่เจอเนี่ย
เข้าใกล้แล้ว
โอ้เดย์ถ้าเดย์ยิงมันไม่ตายนี่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบมีคนหนึงกำลังจะเข้ามาเล่นเว้ยแต่ว่า
โอ้สู้ไก่ไม่หนุกเลยว่ะ
เออบอกแล้วให้ใช้เชียร์วัน
อ้าวมันกดเลยกดเลยเปล่า
เอ้ยเดย์เอาปืนที่เดย์ใช้เมื่อกี้มาเล่นดิ
อ้าวกดเลย ไม่ต้องตัดคลิปเลย
ได้
เดย์เอาปืนที่เดย์ใช้มาเล่นเมื่อกี้มาดิ
เฮ้ยเดย์ไม่พูดอะไรเลยหน่อยเหรอ
วันนี้เป็นเด็กเงียบครับ
เฮ้ยเด็กเด็กพูดมากหน่อยก็ได้
ใช่ เราจะมีของมาแฉกับเดย์กันนะครับ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเน็ตกู เล่นไม่ได้นะ
แม่ เออเรียบร้อยแล้วเรามีเรื่องมาจะ
เล่นไม่ได้
เรามีเรื่องจะมาแฉของเดย์กัน
เรื่องอะไรครับ
สกอตทาเลนจำได้หรือเปล่า
อย่า
จังหวัดลาดกระบังว่ะเอาว่ะ
อย่าแช อย่าแฉ ไม่เอาครับมันไม่ดีนะครับ
จังหวัดลาดกระบังว่ะ
จังหวัดลาดกระบัง
เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยดูหรือไม่ก็ไม่เคยดูนะ
ตัวเลย
เราไปคุย
ลองลอง search เข้าไปดูอะ
กัน
เรือ
<laughs>
อ่ะก็ได้อ้าว search ไปนะครับว่า Sunday จากเขียนว่า Sunday Thailand Got Talent นะครับ
ว้าตอบโจทย์
เออใช่ต้องเข้าไปเลย
และถ้าอยากเห็นผมแบบในไม่ใช่ Thailand Got Talent นะครับ ก็ไปขึ้นรถไฟ บี ที เอส นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
<laughs>
โอ้ย
ตามนั้นเลยนะครับ
ผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ P เอ่ออะไรนะ บี ที เอส นะครับ เป็นรถไฟที่ขบวนอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะ
เอาเป็นว่าแม่งดังอะ <laughs> ดังในแบบชื่อเสียงจังหวัดลาดกระบังอะ
<laughs> ก็ ใช่ครับ
<laughs> อ่า
คือแบบตอนนั้นนะฮะ เออ
เอ้ยสู้ไก่ไม่ถูกเลยอะโอ้เอ้ยโอ้ยระเบิด
โคตร
คือเออเพื่อนเข้าใจเพื่อนเพื่อนเข้าใจนะว่าสู้ไก่อ่ะไม่หนุก
แพ้คนเกือบแล้ว เอื้อ
แต่ว่าตอนนี้เน็ตเพื่อนไม่ไหวแล้ว
ทำไม
ก็
หลุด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 
คงต้องเล่นยาวหน่อยแล้วนะ
แล้วเมื่อไหร่จะเข้าสักทีเนี่ย โอ้ยมาคนมันเข้าน้อยมันไม่มันเลยมันไม่
พูดว่าตัดคลิปไปตอนเจอคนโหดก่อนไหม
เอาดิ ทีนี้ตอนที่แชร์
อ่าตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะจ๊ะ
แชร์ได้
โอ้เมื่อกี้ตัดคลิปไปนะ เพราะว่าต้องรอคนเก่งๆเข้ามานะ
คนโหดเข้ามาเล่นกับไก่ไม่สนุกอะ
เออ ใช่ครับ
เออมันไม่สนุกมันไม่มันไม่ฟิน
ใช่มันไม่
แล้วก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่
ไม่ได้อัดใหม่ก็แค่ตัดไปเท่านั้นแหละ
ใช่
ถ้าไม่ตัดนี่จะเห็นถึงความน่าเบื่อกันเลยทีเดียวเชียว
ไม่นะ ไม่นะ เน็ตหลุด
เราเราจะมาแชร์ความลับของ
เฮ้ยรู้สึกเหมือนหัวหน้าห้องจะหลุดว่ะ
อ้าว
อ้าวไม่หลุดว่ะ
ลูกน้องหัวหน้าห้องยังหลุด
อ้าว วันนี้เราจะมาแชร์ความลับของใครสักคนหนึ่งนะครับตอนนี้
อย่า พอได้แล้ว
ไม่แฉหมดแล้วยังมีอะไรอีกวะ อ๋อ
เออแฉหมดแล้ว
ส่วนไอ้คนนี้นะมันก็เป็นเพื่อนเก่าเองแหละ <laughs> เขาเรียกว่ายืมตัวมาเล่น
ก็โดน <laughs>
แม่งโหดที่สุดแล้ว
เราจะมาแชร์กันนะครับ
ใคร
มองนี่หว่า
<laughs>
หมายถึงยูนะ
<laughs> โอ้ ชอมดอว่ะเพื่อน โอ้ยระเบิดจากไหน
ยูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยูยศดอกเหรอยศดอกทองเหรอ
เออ
What the
แพ้อยู่ไหน
แม่งโคตรโหดตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์
เอ้ยมันลงไปแล้ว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 ลงไป
เฮ้ย
B แล้วลงไป B แล้ว
เฮ้ยเน็ต
ลงไปเบียร์เหรอ
ผมยัง
แล้วก็ยังยังไม่ลงไป B หอบัญชาการหอบัญชาการโอ้ยเหนื่อยเฉย
หอราชการเนี่ยนะ
แล้วก็ลงไป B แล้ว <laughs> แล้วก็ลงไป
พอบัญชาการ
B แล้ว
พอบัญชาการ
แล้วก็ลงไป B แล้วแล้วก็ขึ้นไปแล้ว
Bomb has been planted.
เออแค่นั้นละจบ เริ่มมันเหลือสี่เริ่มมันเหลือสี่ขึ้นหอบัญชาการ
เย้
อ่านมันดักอัดอยู่มันดักอัดอยู่ลงไปลงไป
อยู่ไหนอะ เราไปตรงไหน
เฮ้ยมันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เอยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลยเออ อีกตัวนึงอยู่ B เร็ว
พูดเลยอ่ะอ้าวมันอยู่เบโอ้โหมันมีนี่หว่า
ตรงที่อัดเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนอะ ตรงที่อัดเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนอะเร็ว
ที่ซ่อนแอบกับแฟนอยู่ตรงไหนอะ
กูเลยกูเลย
ไม่รู้แล้วกูแล้ว ไอ้ยกูไม่ทันแล้วว่ะกด อี ไม่ติด
โอ้ยเราโชว์ไก่ว่ะ
กด เฮ้ยระวัง
นี่ไง พูดอย่ามาพูด โอ้ย แฟงไม่บอกว่าจุดบีเขาจะได้ไม่ต้องยุ่งกับอยู่
เพื่อนก็บอกเพื่อนก็บอกแล้วว่าจุด B
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวเพื่อนไปเฝ้า
โอ้
B ให้
นี่เราจะมาแฉเรื่องของ เรื่องของใคร เรื่องของใครวะ
ต้องใครก็
<laughs> เฮ้ยลงมานี่กันหมดเลยเหรอวะแล้วคนอื่นอ่ะ
อ้าว
นั่นไง
นี่ไง
อ้าย
ดูก่อน
มันวางบีมันวางบีมันวางบี
อยู่ไหนวะแฟงเข้าไปดูในห้องนั้นเลยเข้าไปใน
โอ้ยไม่น่าโดนเลย
วางข้างล่าง
ห้องนั้นเลย
เอาวาง
โอ้ยอยู่ไม่โหดว่ะอะไรวะ
เอาหัวเพื่อนเข้าไปเด็กกูเลย กูดิ
ไอ้ คุ้มกันเลยอ่ะ แพ้แล้ว
แพ้บ้าแพ้บอลเหรอ
ทันขึ้นให้เลย
Bomb defused.
หนึ่ง
เล่นกับคนโหดก็สนุกอย่างนี้แหละ
วะ
อะไรยังไม่ทันได้บอกเลย
Mission success.
ไม่ทันได้บอกอะไรเลย
เฮ้ยเน็ต
แล้วใครให้ยูมันเข้ามาวะชอบมาดอนี่หว่า มันเข้ามาเองอะ
ทุกคน
อะไรวะยังไม่ทันได้พูดกันเลย
เน็ตมันแดง แดง
ดีมากแฟงโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
แดงจนยิงตายเลยอ่ะ
โหอะไรวะ
ตายอะไร อืมอ่อนๆอยู่
แดงอ่ะยิงไม่ตายเลย
อะไรของยูมันวะ
นี่โหดมาแล้วครับโหดมา
โอ้โหนี่แหละโหดของแท้ นี่แหละมันแน่ เพื่อนๆที่น่าเกลียดทุกคน นี่แหละแม่งโคตรมัน มันแบบหัวร้อนด้วย ลืมบอก
อายุมันใช้ซองปะวะ
มาดิอ้าย
แดง
โอ้ย บอกเลยตอนนี้ผมโคตรไก่
โอ้โอ
โอ้โหเดวาร์ป
เฮ้ยบีบี
้
ได้อะ
บี บี บี
จริงเหรอเบียร์
บี บี วางแล้ว เฮ้ย วางแล้ว
มาแล้วเหรอใช่เหรอจริงเหรอ้
มันวางแล ว
ขึ้นว่ามันขึ้นนะ
ไม่ มันหลบอยู่ในห้องที่เพื่อนชอบหลบอะ
เนี่ยนะ
มันอยู่ในห้องที่เพื่อนชอบหลบอะ
นี่เหรอ
ไหนวะอัดอยู่ไหนวะ เออห้องนั้นแหละไม่ใช่ห้องที่เพื่อนชอบหลบตรงนั้นแหละเด้เออ
ไม่ใช่ โอ้โหแฟนคุณพูด
กู้เลย
ทำไมเดยืนวะ
<laughs> บอกมาดิว่าอยู่ท้องเดียวกันน่ะ <laughs> อยู่แม่งฟ้องเดียวเลยว่ะ
เออฮ่าฮ่า
ชมด
โอ้
<laughs> ใจเย็นว่ะ
แล้ว
โอ้ยศแม่งเพื่อนได้อยู่แน่เลยว่ะ
คือแบบ
โอ้โหซอง
เพื่อนได้อยู่ชัวร์เลยว่ะ
ชุดดอกอย่างเยอะตัวป้าแบบ
โอ้ยระเบิด
ไปขึ้น
มา เอ้ย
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 เน่
อย่างนี้แหละครับถึงเรียกว่าสูสี เอ้ย
ไอ้เหี้ยมี
ไอยูมันก็พิมพ์อย่างเดียวเลยเนี่ย
อยู่มีการ มีการแบบแบบแบบแล้ว
โอ้ ย โอ้ยโดนลูกหลง
แล้วแล้วพ่อหลงจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไป <laughs> มุกอะไรเนี่ย
ปะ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 ลูกไม่รอ
มุกที่มันคิดเมื่อกี้
เดี๋ยวมันลงไปเฝ้าบีให้อ้าว
โอ้ โหไอยูอ่ะโอ้โหอยู่ฐานเต็มไปหมดเลยฐานฐาน
อย่างงี้เพื่อนไม่นับนะเว้ย ถ้าโอ้โห
ฐาน
ทำไมเหลือมันอยู่คนเดียว <laughs> ฐานไหนฐานไหน
เอเอแฟงเอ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 ระวังนะเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเต็มจริง โอ้แม่งเต็มไปหมดเลยว่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่เล่นเลดทีมกันวะ
เออไอ้พวกโง่ ใครแม่งเป็นหัวห้องวะอย่าให้รู้นะเว้ย
เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดนี้
ใครแม่งเป็นหัวห้องวะ
แล้วใครเป็นคนบอกว่ามีแต่ตัวฟ้าวะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดอุ้ยระเบิดเต็มเลยอะคือแบบ
เออแม่ง
มันว่า
เอ้ยพูดพูดไปดูบีแล้วกันนะเดเดกับแฟงดูเอไป
เอ้าเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยโอ้ย
ลาก่อย
ไม่
เจอตัว
ไม่โอ้โหผมโคตรโง่เลยว่ะ
เราจะมาดูกัน ตืดตืดตืด
เอ้ย อยู่ตู้คอนเทนเนอร์สองตัว
ตืดตืด
เดอีกมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเดระวังอีกหนึ่ง
ว่าเดี๋ยว
บนตู้คอนเทนเนอร์
วิ่งอยู่
ลงไปแล้วลงไปแล้ว เออ อีกตัวหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่งด้วย
บนตู้คอน
เออ
อีไหน
อ๋อโอ้โห
ไอยูอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่งไอยูอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรเดีย
อยู่ที่ไหนนะ
อ่าเออแต่แถวร้านมันนะบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนมัน
เก็บแถวตามมัน
เฮ้ยเอ้ยเหลืออยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
บักป่ะบักป่ะจุดบักป่ะ
เอ้ยนี่นี่มันเดี๋ยวมันติดตามชีวิตตู้คอนเทนเนอร์กำลังขึ้นตู้คอนเทนเนอร์
อยู่จุดบักป่ะ เดี๋ยวไปดักเลยเดี๋ยวมันจะมาดัก
ไปยิงอ้าวตู้ตู้คอนเทนเนอร์เลื่อมเหลือร้อยสิบห้านะเว้ย
ตรงนี้เหรอแฟนตรงนี้เหรอ ตัวนี้ปะ
เห็นแล้ว
ตรงนั้นตรงนั้นเลยดิ นั่นแหละไปยิงมันดิ
นั่นไง
เฮ้ยช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกเฮ้ยต้องขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยมันอยู่เออขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็
นี่เป็นการโกงกินประชาชนจริงๆบอกเลย
ไปจุด A จุด A จุด A อยู่ตรงหน้าอยู่
ใช่อยู่จุด A อัดห้ามออกมาอัดมาตรงอื่นมันเล็งตรงที่อัดจะลงมา
เร็ว
จะลงมาหรือขึ้นไหม
อาร์ตอยู่ไหนเนี่ย
อะไรอยู่ในห้องเนี่ย
ออกไปเลยอาร์ตออกไปเลย
เฮ้ยมันลงไปบีแล้วมันลงไปบีแล้ว
มันมีบีแล้วเหรอ
มันลงไปบีแล้วแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้วโอ้โหมันเล่นอะไรของมันวะเนี่ยเวียนหัว บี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 เออ
มันทำให้รัก
อ่าบอกเลยว่าโคตรโกง เอ้าเมาส์ดับว่ะ เมาส์ดับว่ะ
อ้าวอยู่ออกเลย
อ้าวถึงกับออกกันเลยทีเดียวเชียว
เขากลัวครับเขากลัวดูยศแต่ละคนครับดูยศเรา
บอกแล้วนี่คือการโกงอ้าว <laughs> ได้เฉย
ได้เฉยเลย
ก็อันนี้เป็น <laughs> แต่ละคนแม่ง
โคตรอ่อนเลยที่เหลือเนี่ย โอ้ย
โอ้ยอยู่ไม่อยู่ไม่หนุกเลยอ่ะ
เอออยู่ไม่อยู่
ไม่บอกเลยว่า เอ้ยเจอแล้วไม่
อย่าแฟก
เพิ่งเพิ่งขอโทษ
<laughs> ยิงไปแค่นี้พอ
เอออัดเดินเข้าไปเออเดเอ้ยนั่นมันอัดนี่หว่า เอ้ยอัดอย่าอย่ายิงไปยิงมาเวียนหัว
โอ้เดอะไรวะเพิ่งกำลังเล่นกับมันเลยอะ
นี่วิวอย่างสวยด่านนี้
เอา
<coughs>
ก็ไม่มีกฎบอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะ
อุ้ย
เฮ้ยคุณยังเห็นเดยืนอยู่ตรงนี้อยู่
กัน
เนี่ยแดง
เลยเอาหายละ
โอ้ยเด็ดไอเดแม่งแดงว่ะ
มันมีแต่ไก่ทั้งนั้นเลยเกะด่านเนี่ย
ตามนั้นถ้ายูไม่อยู่ก็ไก่ทั้งนั้นอ่ะ
ไก่ล้วนๆอ่ะล้วนๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เจอแล้วแฟงคุณขอนะตัวเนี้ย
เอ้าอะไรวะ
เฮ้ยอุ้ยแฟงหลังก็มีว่ะ
แบ่งบ้างเซ่
<laughs>
หลังมันจับแล้ว
แบ่งบ้าง
ก็เลยแหละ สามห้าเนี่ยโดนซองเวนลูก
นี่ไหน
มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะเด็กกระโดดน้ำ
อ่ะโดดโดดน้ำตาเดโดดน้ำตายดิจะได้รู้มันอยู่ไหน
แฟงดูสกอร์แฟงมันไม่มีความสวยเลย
อ้าวไหนต้องให้เพื่อนด้วย เฮ้ย
โอ้โห
สกอร์แฟง
เพื่อนเป็นคนที่รู้เรื่อง
ก็ดูให้อยู่ดิ
โอ้โห
แม่ง
เห็นยังดีมาก
โอ้ยจะได้ฆ่าไหมเนี่ย
สกอร์แฟงโคตรเละอ่ะ
เออตอนนี้แม่งเละจริงอะ
ฟังเลย
ถ้าอยู่ไม่เข้ามาสกอร์มันจะดีมากเว้ย
แค่อยู่เข้ามาคนเดียวแฟงทำสกอร์แฟงแย่ขนาดนี้เลย
ขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่อยู่อะ
ขนาดเรายิงมันก่อนมันยังชนะได้อะ
ตอนนี้ก็มองว่าผมเป็นไก่กันเลยทีเดียวเชียวอะ เอ้ยมันอยู่ไหน
เหลืออยู่ตัวเดียวเดี๋ยวกระโดดแล้วฆ่าตัวตาย
เนื่องเนื่องจากมันหากันไม่เจอนี่แหละ คิวมันหนึ่งเป็นอย่างนี้ไง ไหนวะอ่ะยิงใคร
มันยิงแฟงอะ
โอ้ยโง่
ลาก่อยนะเพื่อนเพื่อน ไม่ตายเพราะว่าไม่ได้กระโดดน้ำ
เฮ้ยอ่ะโดนน้ำตายไปดิเดย์มันขอคิวถ้าเดย์เจอ
เดะ
เอออาบหน่อยนะ
เดะกระโดดน้ำดิ
เฮ้ยมันขอคิวดิคิวไม่โง่มากเลยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนยังเริ่มเป็น
อ้าวแม่งอยู่ไหนวะ
มันมันไม่ได้อยู่จุดบี
มา <laughs> ตอนนี้เราจะมาทำการ
เอ้ยมันเจอมาแล้วใช่หรือเปล่า
ฆ่าคนกันนะ
ไม่ใช่วะ
มาเดี๋ยววันกระโดดฆ่าตัวตายให้ก็ได้
เออเร็วๆดิเดย์ถ้าเจอมันเพิ่งขอ
ถ้าตายไม่จบก็ปิดเลยปะปิดคลิปเลยปะ
ได้ตอนนี้จบก็ขอปิดคลิปแต่ยังไม่จบเพราะมันยังไม่อยากจบ
ฆ่าไม่กระโดดนะ
ไอ้มันอยู่ไหนเนี่ยเดอะใครได้โดนตายไปดิ
อ้าวแววเจอมาแล้วเนี่ย
ไหน
ยืนนิ่งๆเลยเนี่ยยืนนิ่งๆไม่นิ่งแล้วมันอยู่ที่ฐานมันอะ
เฮ้ยเพื่อนขอ เพื่อนขอเพื่อนขอ
<laughs> อยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์
อะ ไม
แฟนขอ่ เดระวังเดระวังเดระวัง
นี่ <laughs> นี่แหละครับมันจะไม่จบก็เพราะอย่างนี้แหละ
ทำไมไม่บอกกูล่ะอยู่ข้างๆ
มันจะไม่จบก็เพราะอย่างนี้แหละ
ไม่บอกว่ามันอยู่ข้าง
ก็สมน้ำหน้าเลยดิอ้าวมาเล่นสองพอเล่นสองตามดีกว่า
อ่าเฮ้ยคิวมันสวยมากเลยเว้ยหนึ่งต่อสิบอะ
<laughs> โอ้ย
<laughs> แม่งสวยเกินว่ะ
โอ้ยยังมีคนเข้ามาคนหนึ่งวะไม่มีแต่ไก่ทั้งนั้นเลยวะด่านเนี่ย
มียูคนเดียวที่ทำคิวมันเสียเนี่ย คนอื่นแม่ง ไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้ไม่ค่อยอยากเปิดแท็บ
จริงหรือ
<laughs> ไม่อยากเปิดแท็บมากๆโอ้แม่งกระตุกอ่ะ
ถ้าลงบีแล้วกัน ถ้าลงบีฐานมันแน่นอน
ไม่
<laughs> โคตรไก่เลยวะ
ไอคนถ่ายแม่งกระตุกอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเจอละตัวหนึ่ง
สองตัวเลย วางเอแล้วอาจโดดตึกน้ำตายไปเลย
เน็ตเพื่อนก็กระตุก เฮ้ยเน็ตเพื่อน
ไม่จะฆ่ามันพอ
โอ้บอกเลยว่าไอคนถ่ายแม่งโคตรกระตุก
เน็ตเพื่อน
เอ๋มันไม่มีใครอยู่
อัด อัดไปเร็วมันอยู่เอ ไปเอก่อนสิวะ
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออมันรู้เรื่องบ้าง อ้าวไอเดไปไหนอะ
เอตายไปแล้ว
ไอเดแม่งหลุด เด ไอเดแม่งหลุดว่ะ
กูแล้วนะ
เออกูเลยกูเลยมันไปแล้วอัดเตรียมยิงยิงอ่ะจะ โอ
แฟงเอ้ยแฟงเก่งจริงเลย
้ โอ้ยลอยเดีย
เก่งมาก
แพ้แล้วตอนเนี้ยโอ้ย
ยังยังยังหรอก
ไอเดแม่งหลุด เดแม่งโทรมาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ แป๊บนึงนะ
น่าจะรับ headshot โอ้โหแฟงอยู่ฐาน ตู้คอนเทนเนอร์ไปลง A แฟงตู้คอนเทนเนอร์ลง A ลง A แล้วแฟงวาง A แล้ววาง A แล้ววาง A แล้วไปไปเลยเร็ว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 วางอยู่วางอยู่ เร็ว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  ดีมากอีกตัวหนึ่งอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ที่แฟงมา ดีมากกูเลยเอ้ยแฟงยิงพึ่งกูระวังด้านบนระวังด้านบนด้านบน ด้านบนด้านบน ระวังด้านบน แฟงระวัง
ไหนวะ
อยู่ด้านบนอ่ะอยู่ด้านบนเลยอ่ะ
ไม่มี เฮ้ยระเบิด
แฟงเออ มันมาแล้วแฟง
โอ้ยโอ้บอกเลยว่าตอนนี้โคตรไก่เลยอ่ะ อัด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 พูดแทนเดย์ดิ
ขอจบ คลิปกันเพียง
อัดพูดแทนเดย์ดิ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่แล้วครับ อ้าวเงียบอ้าวพูดต่อดิ
เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันค่านิฟ
บายบายบาย ใช่แล้วครับ
See you again
เจอเลย
Goodbye แฮ่
Tomorrow.
Back from the dead.